นี่ปลาก็ โลหกสิบบาท สวยๆเลยสดๆ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Kung พากินพาเที่ยวครับ วันนี้แอดมินนะครับ
ไซส์ใหญ่
อยู่กันที่ตลาดนัดสามแยกนะครับ ปากทางเข้าบางสะพานนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตสินค้านะครับ จากพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ตัวใหญ่
วันนี้นะครับ
ปลาอะไรกันเนี่ย
มีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับ
อ๋อ อ๋อมันใช่ไหม
ที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับ
ปลาอีโต้ โลหกสิบ
เราไปรับชมกันเลยนะครับเพื่อนๆ
ปลาอีโต้นะครับเนื้อมัน อ๋ออ๋อมันใช่ไหม ปลาอีโต้โลหกสิบ นี่อีโต้โลหกสิบตัวใหญ่ ปลาโม่โลห้าสิบ โต้นี่ก็ยังสดๆอยู่เลยนะครับดูลูกตา นี่ไซส์เล็กนะครับโลร้อยแปดสิบ เพื่อนๆก็เตรียมปลามาสดๆเลยนะ นี่อีโต้โลหกสิบนะครับตัวใหญ่ นี่ปลาโม่โลห้าสิบ โต้นี่ก็ยังสดๆอยู่เลยนะครับดูลูกตา เล็ก เนื้อนะครับนี่ปลาอีโต้ปลา เนื้อทุเรียน เนื้อเนื้อทุเรียน โลเจ็ดสิบบาท แต่นี่ก็เนื้อสวยเลยนะครับโลเจ็ดสิบบาทหมอนทอง
ส่วนนี้ก็เป็นผักนะครับสดๆเลยนะครับ มีทั้ง หน่อไม้นะครับข่าตะไคร้ผักบุ้งถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ แตงนะฮะถุงละยี่สิบบาทนะครับแตงกวา ตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตลาดนัดสามแยกร่อนทองบางสะพาน นะครับ วันนี้แอดมินนะครับพามาอัปเดต นะครับ ตลาดนัดที่นี่นะครับ เขาบอกว่าอาหารทะเลนะครับ ผักสดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ กล้วยนะครับโลสองร้อยยี่สิบนะครับหมึกกล้วย นี่ไซส์เล็กนะครับโลร้อยแปดสิบ ตอนนี้กำลังเปิดตลาดนัดใหม่ๆนะครับปลากันมาสดๆเลยนะครับ ช่วงเปิดตลาดนัดใหม่ๆนี้ต้องบอกว่าปลานี่นะครับมาสดๆกันทีเดียวนะครับ โอ้วันนี้มีปลาอีโต้นะ ปลาอีโต้หรือเขาเรียกปลาดาบนะตัวใหญ่ๆ
เหลือตัวเดียวเลย
นะครับ
ปลาดาบ
เนื้อมันดีมากนะครับเอาไปเอาไปแกงนะฮะไปแกงอร่อย
ปลาอีโต้
ปลาอีโต้
เดี๋ยวแอดมินซื้อปลาให้ลูกน้องก่อนสักโล
นะครับเนื้อมัน ต้องบอกว่าวันนี้ขายดิบขายดีเลยนะครับช่วงนี้คนกำลังทยอยมานี่ก็เป็นพวกปลาแห้งนะครับปลาเล็กๆก็มีผักผลไม้นะครับ
เดี๋ยวปลาแห้งแล้วก็ปลาขนมปัง
คนก็เริ่มทยอยมานะครับตลาดนัดเพิ่งกำลังจะเริ่มเปิด
ปลาปลาหมึก
ครับวันนี้เรามาเดินกันที่ตลาดนัด สามแยกนะครับ อันนี้นัดกำลังเพิ่งตั้งนะครับ
ร้านนี้โลเท่าไหร่นะ
ตัวใหญ่เลยนะฮะโลหกสิบ
ฮะปลาอีโต้
อ๋อไผ่
มันนะ
อ๋อมันใช่ไหม ปลาอีโต้นะโลหกสิบ ปลาอีโต้ว่าเนื้อมันเลยนะครับแกงจะอร่อย
นี่ขายไง โลหกสิบจ้า โลหกสิบจ้า เดียวเขาครึ่งโล อ๋อเขาเอาคันเขาเขาอ๋อ
โลหกสิบ
นี่แหละถึงจะถึง แรงใต้ตันเท่าไหร่ หกสิบค่ะ
ปลาไส้ตันนะ โลหกสิบบาท
อันเขาไปไหนผักบุ้งมีผักบ้านนะ ตัวเล็กเอาครึ่งหนึ่ง ส่งตัวเท่าไหร่เนี่ย จ้า เด็กๆทำไม เราไปทางนี้ ฝากไว้ก่อนไหม เอาไปเลยอ่ะสามสิบเลยจ้าเลือกได้จ้า เก้ากัน
โอ้ที่นี่อีโต้ก็โลหกสิบนะฮะตัวใหญ่เลย อันนี้ปลาโอ
กันนี่
นะครับโลห้าสิบ
เพราะว่าเลือกแล้วก็เอามาใส่นี่แหละ
อีโต้นี่ก็ยังสดๆอยู่เลยนะครับ
นู้น
ดูลูกกระตา
ใส่ในโยนในถังไว้ฉันด้วย
อ่ามันมีแปดสิบหกสิบ
เหมือนกันละไอ้ดาบโลอะไร
เยอะ
หกสิบหกสิบ
เนี่ยเขา
จานละชั่งจานละเม็ด
สองร้อย
แล้วก็ใส่ถุงรวมไหม
ปลาอีโต้หรือปลาดาบ
ไม่ได้บอกสิมันยังไม่ได้ชั่ง
แล้วแต่จะเรียก
ครึ่งอาขาดหน่อยครึ่งอาถือว่าครึ่งโลไป ก็ไอ้จานละเม็ดบอกไว้เท่าไหร่
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกยังไม่ได้บอกบอกข้ามมาจ้ะ
ยังไม่ได้บอก ชั่งแล้วคิดตังค์แล้วก็ใส่ถุงใจเย็นเอา
อันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ
อ่า ตัวใหญ่เลยนะ
ชั่งแล้วก็จำไว้ว่ากี่ขีดมั่งกี่โลมั่ง
อันนี้แผงปลาก็มาลงแล้วนะฮะ เริ่มทยอยลงมีทั้งหมึก นะครับ ปลาโอ นะครับแล้วก็ปลาตาโต
ไหนหนึ่งโลร้อยห้าสิบแถมได้สองแบบความสวยสวยแถมทางนี้เลยค่ะ
ไอ้ปลาก็ ตก โลหกสิบบาทนะสวยๆเลยสดๆ ปลานิลนะครับโลหกสิบบาท นะมีไซส์ใหญ่ๆ
ต่อที่ที่มา ลูกเดียวแล้วสองลูก
อันนี้ก็เขียงหมูนะครับ
เนี่ยเยอะแล้วครับพี่เนี่ย
อันนี้ก็ร้าน หมูร้านเนื้อนะครับอยู่ที่นี่นะ นี่มีเลือดด้วย
อันนี้สี่สิบเนี่ย
เลือดเลือดถุงอะไรครับนะ
สิบห้าบาทผมเลย
เดี๋ยวมาเอาเลือดนะครับ <laughs> เดินสามโมงเย็นนะครับ นี่ร้านเบเกอรี่ คนก็เริ่มพลุกพล่านขึ้นนะเพราะว่าบางคนก็ เลิกงาน นะครับ มาหาจับจ่ายใช้สอยหากับข้าวกับปลานะครับในช่วงเย็น ร้านนกช่องนะครับ ร้านหมูปิ้งครับร้านหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง ครับ ต่อไม้ละห้าบาทสิบบาทข้าวเหนียวถุงละห้าบาทนะร้านนี้นะครับขายดีทีเดียวครับร้านหมูปิ้ง พ่อค้าก็ ตัดแต่งนะหมูปิ้ง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในตลาดนัด สามแยกร่อนทองนะครับ ก็อยู่ปากทางนะครับเข้าอำเภอบางสะพาน มีร้านพุทราเนยกรอบ ครับ ร้านขนมครก เต้าหู้นมสด ครับน่าทานทีเดียว มีร้านปลาเผา ครับ โอ้น่าทานมากตัวใหญ่ๆนะ ปลาดุกก็มีปลาย่าง ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับตลาดนัดสามแยกร่อนทองนะครับปากทางเข้าอำเภอบางสะพาน วันนี้ต้องบอกว่าลูกค้านะครับเริ่มทยอยมากัน มาแน่นทีเดียวนะครับ ร้านแกงสดนะครับอาหารสำเร็จ
เจ๊ลูกใหญ่มากเบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์สาม
อืม
ขายราคานั้นแหละ
นี่ขนมไทยนะครับขนมไทยอาม่า นะขนมไทยโบราณเลยแต่ว่านำมาใส่ถุงกับใส่กล่องพลาสติก ร้านเบเกอรี่นะครับร้านเบเกอรี่ ก็ชิ้นละยี่สิบบาทนะเบเกอรี่ก็มีข้าวโพดอบเนยด้วย หน้าตาน่าทานทีเดียวสำหรับร้านเบเกอรี่นะครับ ยี่สิบบาทนะไส้หมูปูอัดสิบห้าบาทแฮมสิบห้าบาทข้าวโพดสิบห้าบาท เนาะร้านนี้ เราเดินชมด้านในกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้แอดมิน พามาอัปเดตตลาดนัดสามแยกร่อนทองบางสะพาน ตลาดนัดนี้แอดมินยังไม่เคยมา คนเริ่ม หนาตาขึ้น นะเป็นช่วงเย็นแล้วบางคนก็เริ่มเลิกงานกันแล้ว ครับ มีขนมร้านขนมเบื้อง นะครับ เบื้อง โตเกียว โอ้แหมงทอดก็มีนะครับ ร้านนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้น แล้วก็เป็นโครงไก่ นะครับน่องไก่ แล้วก็ หนังไก่จานละสามสิบบาทนะครับสำหรับส่วนหนังไก่ ไปชมกันเรื่อยๆนะครับเพื่อน ทุเรียนนะครับเพชรทุเรียน นะฮะ ร หนึ่งร้อยบาท ลูกสวยนี่ นะครับ นี่คือส่วนที่ทางร้านนะแกะ ออกไปแล้วนะครับทุเรียน ใส่กล่องแล้วก็มีนะครับกล่อง นี่ก็มีหลายราคานะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้ทุเรียนนะครับโลเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็โลห้าสิบบาทนะฮะก้านยาวลูกเล็ก นะครับ เนื้อสวยเลยนะครับโลเจ็ดสิบบาทหมอนทอง
ขอผูกพันหน่อยนะจ๊ะ
พี่ก็เลือกให้เลยนะพี่เอาลูกพี่หยิบมาเลยได้ทุกลูก หยิบมาได้เลยพี่เอาลูกไหนหยิบมา
บอล ลูกไหนดีนะ
<laughs>